สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ kบองชัวร์ g อีกแล้วนะคะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดแจ่วบองค่ะ พอดีไปข้างนอกมากค่ะ พอดีแบบว่า อัน มื้อวานนี้เฮ็ดแจ่วอัน แจ่วพริกแห้งเนาะค่ะเนาะบัดเทื่อนี้ พอดีมีคุณยายเพิ่นว่าขอพริกสดแต่ว่าหั่นแบบ เผ็ดน้อยค่ะเฮ็ดให้แน่เพิ่นว่าพอดีก็เลย มาก็เลยปั่นพริกกันล่ะค่ะ แต่ว่าสิบ่ให้เบิ่ง พอได้เบิ่งตอนปั่นพริกเนาะพริกอันพริกกระเทียมเฮาคั่วไหมค่ะ พริกกับกระเทียมนี่เฮาคั่วไปแล้วคั่วแล้วเฮาก็เลยมาปั่นร่วมกันพริกกับกระเทียมกับหอมแดงค่ะ คือเฮาคั่วแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาปั่นร่วมกันค่ะ ก็มีปลาร้าค่ะ มีปลาร้า ปลาร้าค่ะ ปลาร้าอันนี้เฮาสับเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือน้ำปลาร้าค่ะ ส่วนผสมบ่หลายค่ะกับพี่จะซ้ำนี่แหละค่ะ อัน มาเฮ็ดกันเลยค่ะ พอดี ไปข้างนอกมาค่ะ พอดีคุณยายแล้ว สั่งน้ำพริกไป อันนี้ ใส่ถุงมือด้วยค่ะ ขออนุญาตนะคะ ใส่ลงไปค่ะ อันนี้ก็จะบ่ค่อยเผ็ดค่ะ พอดีอัน แจ่วบองอยู่นี่มันสิมีเผ็ดแม้รสชาติแบบว่า จี๊ดจ๊าดเลยไหมค่ะ อันนี้ใส่ลงไปเนาะ อันนี้พริกข้าวปั้นน่ะเนาะกับไอ้กระเทียมกับ หอมแดงเนาะค่ะเนาะเฮาสิใส่ อัน ปลาร้าที่เฮาสับไว้ไหมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันส่วนผสมบ่ค่อยหลายเด้อค่ะเฮ็ดอันนี้เพราะว่า ต้นพริกสดไหมค่ะ อันพริกสดเฮา บ่ได้ใส่ใบมะกรูดเนาะค่ะเนาะอันนี้ ใส่ชูรสนิดหน่อยค่ะเสื่องไว้ก่อนเดี๋ยวสิว่าใส่หลาย บ่หลายดอกค่ะ ใส่นิดหน่อยค่ะ อันนี้คลุกเข้าค่ะคลุกเข้าเข้ากันเนาะค่ะเนาะ ขยับไปไกลๆเพราะว่าอันนี้เฮ็ดแจ่วบองค่ะเฮ็ดแจ่วบองแบบว่า พริกแห้ง นี่ค่ะ เอามันบ่เห็นตัวนี้ค่ะ คลุกคลุกค่ะ อันนี้ถ้าเฮารู้สึกว่ามันแห้งไปจักหน่อยเนาะเฮาก็เอาอัน น้ำปลาร้าไหมคะน้ำปลาร้าที่เฮากรองไว้ค่ะ เฮากรองเอาแบบ พวกกากพวกตะไคร่ออกไปไหมคะ นี่ค่ะ มันเฮ็ดง่ายๆนึงค่ะ แบบว่า อันนี้เฮาตวงเฮาอีหยังเรียบร้อยไหมค่ะ อันนี้มาเฮ็ดย่อยๆเขาเจ้าแบบ เพิ่นกินไอ้แบบบ่เผ็ดไหมค่ะ ก็เลยเฮ็ดน้อยๆเนาะบัดนี้ อันนี้สิเอาน้ำปลาร้าใส่จักหน่อยค่ะ รู้สึกว่ามันแห้งไปจักหน่อยค่ะ ขออนุญาตเนาะ ใส่มีดปาดก็ได้ค่ะ ลืมแกะไว้ แจ่วบองบองชัวร์ค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่ทันมีติดไว้ในครัวเรือนนะคะ ขอแนะนำนะคะ ซื้อไปไว้ค่ะ สั่งไปไว้ เอาตั้งไว้โต๊ะเสื้อกระแสบแล้วพี่น้อง ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ซื่อๆ ถามว่ากินเลยจักสิแซ่บจังไดเนาะ แต่ว่า อยากให้ลองไหมคะ อันนี้นะคะ บัดนี้อันนี้เฮาสิไป พอเฮาคั่นในที่อะนะคะ เฮาสิไปคั่วให้สุกค่ะ เพราะว่ามันต้องเฮ็ดสุกค่ะ สนะมันเนาะ บางคนเพิ่นก็บ่กินเนาะ บ้านเฮากินได้อยู่ แต่ว่าคนบางคนเพิ่นก็บ่ค่อยกินปลาร้าดิบแหมค่ะ ก็เรียบร้อย แต่ว่า นี่ค่ะ เฮาคั่นให้เข้ากัน แต่ว่าอันนี้เป็นพริกสดเด้อค่ะ อยู่นี่สิมีทั้งพริกแห้ง พริกสด ลดความเผ็ดลง พริกแห้งสิเป็นสีสันนี่ค่ะ สีเข้มๆ แหน่จักหน่อยนะคะ ถ้าพริกสด พริกสดเพิ่นสีนี่ค่ะ อันนี้เผ็ดจี๊ดจ๊าดค่ะ สะใจค่ะ อันนี้เฮาต้องไปคั่วก่อนเด้อค่ะพี่น้อง คั่วก่อนเนาะ เอากล้องกับพอดี ก็เฮ็ดง่ายๆ ค่ะ คือแบบว่าเฮาเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยเนาะ เฮาบ่ต้องมากมาย อุ้ย เบิ่งห่วงยางไหมค่ะ <laughs> เบิ่งห่วงยาง <laughs> อย่าโฟกัสตรงนั้นเด้อค่ะ โฟกัสตรงนี้ค่ะ ตรงแจ่วบองเฮานี่ค่ะ ส่วนอื่นบ่ต้อง อันนี้เด้อค่ะ อันอยากให้ซิม อยากให้ลองเบิ่งเด้อค่ะ ไอ้สำหรับแจ่วบองนี่ค่ะ ไผบ่ได้กินน่ะ ให้ลองไปหามากินเมืองไทย กินแล้วสิ โอ้ ว้าว สิว่าเด้อค่ะพี่น้อง เอ้า อัน บัดนี้ก็สิไปคั่วเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าสิบ่ได้คั่วให้เบิ่งเด้อ เพราะว่าอันสิบ่เอาคลิปยาวแม่ มื้อนี้เอาสั้นๆ เนาะพี่น้องเนาะ สนะกะ ไปแล้วพี่น้อง ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวไป ไปแล้วพี่น้อง บัดนี้ สิไปคั่วให้เขาเจ้า เขาเจ้าถ่าอยู่ค่ะ คุณยายลาวถ่าอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิมาใหม่ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฟ้าวแฮงหลาย สวัสดีค่ะ